Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดี สวัสดีนะคะนะคะนะคะ มากับคลิปสั้นๆ น่ารักน่ารักน่ารักของแม่มดนะคะ ตอนนี้ใครกันนะ กำลังคิดถึงเพื่อนๆอยู่ในเวลานี้ เขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไง คนที่กำลังคิดถึงเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดอยู่ในเวลานี้นะคะ เขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไงนะ คนที่กำลังคิดถึงเพื่อนๆที่น่ารัก สาธุสาธุสาธุด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าลันสชิดาปุยวงศ์และบุญบารมีของเพื่อนๆและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะคะ เขาคนนั้นเป็นใครลักษณะเป็นยังไงที่กำลังคิดถึงเพื่อนๆอยู่ในเวลานี้ เขาอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน เพื่อนกับเขาเนี่ยน่าจะอาจจะรุ่นราวคราวเดียวกันค่ะนะ มีความเป็นเพื่อนกันนะคะ รุ่นเดียวกัน มีความเป็นเพื่อนกัน เขาจะเป็นคนชอบเดินทาง เดินทางเก่ง ทำงานเก่ง มีความใจร้อนนะคะ แต่ก็มีความใจร้อนที่มีความระแวดระวัง เป็นคนที่ระวังตัว แต่ก็เป็นคนที่ทำอะไรกระฉับกระเฉงคนคนนี้นะคะ อืม แล้วเขาก็เป็นคนที่ มีความใจดี มีความใจดีมากๆ มีความใจดี มีความจริงใจ มีความนุ่มนวล ถ้าบทรักของเขา เขาพูดมองเห็นความโรแมนติก ความใจดี ความอบอุ่น ความโรแมนติกในตัวเขานะคะ มีความเป็นแม่เป็นพ่อสูงเหมือนกันนะ คนคนนี้นะคะ แต่งตัวดี ดูแลตัวเองดี อืม เขาเป็นใครอีก เขาเป็นคนดีมาก เขาเป็นคนชอบทำบุญ ใจดี เป็นระดับครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบสอนคนอื่น หรือไม่คุณกับเขานี่อาจจะมีความแตกต่างทางด้านความเชื่อทางศาสนาก็ได้นะคะ อืม แล้วคุณกับเขาเนี่ย เขาอาจจะเป็น ผู้นำองค์กร เป็นหัวหน้างานคุณก็ได้ หรือเป็นระดับครูบาอาจารย์ มีลูกน้อง มีบริวาร มีคนคอยติดตาม มีคนคอย support เขา นะคะ คนคนนี้เป็นคนชอบทำบุญ ชอบสวดมนต์ แล้วก็จิตใจดีค่ะ เขาเป็นใครอีกใบสุดท้าย เป็น The Magician Oh my god เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางคำพูด พูดจาเก่ง พูดจาฉะฉาน มีเสน่ห์มากมาก นะคะ แล้วก็เขาเหมือนเป็นคนที่มีเวทมนต์ มีมนต์สะกด ทำให้คนรัก คนหลงเขาได้ง่ายๆด้วยคนคนนี้นะ แล้วเขาอาจจะทำงานหลายๆอย่างด้วย เขาไม่ได้ทำงานแค่อย่างเดียว นะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่รู้ทันคน และรู้การวางตัวว่ากับคนไหนควรทำแบบไหน กับคนไหนควรทำแบบไหน เขาอยู่ในระดับผู้นำผู้บริหารคือ คือการออกคำสั่งอ่ะ เออเขาเป็นหัวหน้าองค์กรหรือว่าเขามีธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ แต่เขาเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่เหมือนมีเวทมนต์สะกดด้วย คนคนนี้นะ ใครได้เข้ามาในวงจรชีวิตเขาแล้วก็ได้หลงเขาแน่นอนค่ะ เพราะเขามีทั้งความดี ความจริงใจ ดูสิ ความกระฉับกระเฉงในตัวเขา ความดื้อ ความซน ความกระฉับกระเฉง แล้วก็ความจิตใจดี มีจิตใจเหมือนแม่ มีความใจดี มีความสง่า มีความสง่างามนะคะ แล้วก็ยังเป็นคนดี อยู่ในศีล มีศีล มีธรรม ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบสอนคนอื่น และมีใครหลายๆคนมาขอ ขอคำปรึกษา เขาคอยเป็นที่ปรึกษาให้ใครหลายๆคนด้วย คนคนนี้ และเป็นคนที่ฉลาด ฉลาดพูด ฉลาดใช้ชีวิต เป็นคนที่มีความเก่งหลายๆด้านในตัวเองมากๆ เป็นคนที่ว้าวมากๆเลยนะคะ คนคนนี้นะ คนที่กำลังคิดถึงเพื่อนอยู่ในเวลานี้ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ